เผยข้อมูล OnePlus ยืนยันชื่อ OnePlus Open จะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของแบรนด์ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของ OnePlus จะใช้ชื่อว่า OnePlus Open ครับ ล่าสุด Twitter OnePlus ได้ออกมาโพสต์ถึงจอพับของตัวเองบ้างครับ หลังจากที่ Galaxy Unpacked ที่ Samsung ได้เปิดตัวทั้งรุ่น Fold และ Flip ไปแล้วครับ โดย OnePlus ได้ทวีตข้อความว่า We open when others fold หรือสื่อประมาณว่าพวกเราจะเปิดในขณะที่คนอื่นนั้นพับกัน ซึ่งข้อความที่ OnePlus เขียนจะเน้นคำว่า Open เป็นตัวอักษรใหญ่ทั้งหมด ซึ่งก็สื่อได้ว่าสมาร์ทโฟนจอพับของแบรนด์จะใช้ชื่อว่า OnePlus Open ค่อนข้างแน่นอน 100% หรอกครับ คาดว่า OnePlus Open จะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสเปคต่างๆของรุ่นนี้คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลด้านนอกแบบ AMOLED ขนาด 6.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 120 Hz มีกล้องหน้าด้านในความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ส่วนที่จอด้านในจะเป็น LTPO AMOLED ขนาด 7.8 นิ้ว ความละเอียด 1,900 คูณ 2,100 พิกเซล เป็นแบบ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมสูงสุด 16 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 512 กิก คาดว่าจะใช้กล้องหลังเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide แบบเดียวกันกับ OnePlus 11 ครับ